สบายดีพอเป็นพี่น้องทุขขงกคนเนาะสบายดีตอนไปซ้ายพี่น้องออเลยตอนในกระสิม่านเลยมาทาสีทาสีเฮือนก่อนทาสีบานประตูนะพี่น้องมันมันอยากหล่อเนี่ยก็จะใส่มันบอกอยายยกเข้มเราก็เลยสิเติมสีให้มันให้มันงามหน,น่อยจังหน่อยเน,น,นาะอันใดก็ยังบ่แล้วดอก ก็ได้ซัมน่ล่ะอุปกรณ์เพิ่งกระเบิ่งสบายดีผมแนี้หน้าม่ีเลีนะเกรือากาศนะไม่หรืว่าทาพิตาห์น้าไปด้เยไอ้วกนี้จมาทาสีนะสีมาลบสีซัมให่มันเข้มห้มันเข้มมันอยากจืดสีทีโอ cái <laughs> tô, tô à, này là mẹ bê tôi tôi thắng nhảy phục bê dợ anh em bơm mẹ bê dợ bùa hao bùa hao này ở đây nó sâu này phun kia nó đây long đâu ใช้เชื้อสื่อท่าน้ท่า้ลุงึ่นทานตลทานในกระทาแล้วนะทาเองที่บ้านประตูทายเองแต่ว่าชี้ีเือนย่งบุ่อยู่ครับ ท้ายเองกระยันมันเปื่อนพี่น้องเลยท้ายยันเปื่อนมองอันกระจกนั่นแหละนี่กระจกอันนี้เมันหายเฉยเหิ่งนี่เฮาเฮายังบวมหูขันตอนของมันในเด็กกระจกนี่ท้ายยันมันเปื่อนเวลาทาน่ะทานังค์อื่นทาได้เบิด์ตมันมีปัญหาย่านมองนี่แหละยันมันเปื่อนนี่แหละกระจกแก้วนะเห็นฉีเห็ดคืออยู่นะก็เลยมันฉี มันจะบาดใจเราอันยังทาเป็นหนี่เห็ดอะไรเนาะแ้โหวิธีมันเทากับสิทาเอง้าี่นอกก่เ็นได้แก็จบแก้มมันจะเป็นบบทีมันจังสิชบเปื้อนแบบทามามันจะเป็นในรูปในล่าษคือเก่าไปแล้วมันเช็จหองบอกแต่แน้วยนอ่านโอว่าเร็ดออกเช็ดหนองเขาเลยจะบอกแหะอยีว ซีนนี่ก็ซื้อมาแต่พุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยซื้อมาแต่พุ่นละพาดพนมไปซื้อมาอันบุญธาตนั่นแหละหิวคองจนว่าจักแม่นหยังโคนก็หลายคนก็หลายรอคิวลงแล้วก็นเป็นลมเมื่อยเมื่อยนักทั้งทางงามๆเด้อ ก็จยากนะรั่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงลูกผมมีใค้งานทอแล้วแต่ก็เอางานทอไปไหญสัมหนินะยังเปลือองเนาะเลยอืมสรเกลือแก่หัวฮะทาซอยกันใี่ไหนหรือว่ได้ไรกคือห้องก๊อกมา

ราคาราทาต้นมะกรนนี่ครับต้องใส่แปลงไหนเนาะใส่แปลงไงอย่างบอกเขามันชื่ออะไรชื่อซีมกรอนคอกรดจเถองได้เรษตรดังใจต้องทำเกษ ยันกล้องก,กระโดดเวทีร mm hmm. อได้ปวดหองเลยคาตั้งกล้องวางมัน,น,น mm hmm. หนั่งโผล่่นอนลงลงจากเวทีแล,ลยชีวออดเลยลงชิพาเบิงข้างในสั่งปูนมาลงห,าลาลาหี่องเลยไม่สชก่อเลยไม่ใชก่อเพื่อนี่แหละ bóng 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 bọc nó bóng ăn sớm bóng xào bóng bọc phân bóng bóng phân nó xong lên cái cạnh này, bán này này. cái, cái bóng này, bóng nó bóng nghèo này bóng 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 อื่นที่จะมาส่งไม่มันบวช้องทายดีโหดายดีเอามาส่งก่อนหาลอยก่อนนอื่นมาอีกหาลอยพุ่ีผมปุ้นี่ยนะสอบละสิสามสิพันด้วยเองปูนกาสะปูนลาว เพื่อนห่อหน้าห่เอาดินทรายใช้ดินทรายก็ได้พี่น้องกันไปเนี่ยเอาให้ยเือเอาเอาโปน้ำมันเนาะเธอว่ามันสิแนนให้มันแนนแน่เอามาหนาเต็มหมดเลยแหละอันนี้นะเอาดินทรายใส่ไปสั่งทรายมาหลดหนึ่งหลดละสามแสนนั่นนี่นะหลดหน่อยก็สั่งมาเมื่อวานเลยชิเดาเข่ายังบดเข่าเขายังบิดมันให้ทาสีก่อนเนาะ ขายดีเลยเนาะบลอกนเะจ้าหนเห็ดน,น้ำปรทันเพอแล้วได้ทาสีนะ ก่อนละพันหาเี่น้อง อร่อยก้อนมันคือลายเาะรอนจักว่ายจากเหลี่หัวจักฮะบ่สั่งพันหนึ่ง้องน้าอน้ำ ี oh, <laughs> planet, <laughs> ่กองห้องน้ำนั้นโอ้ยห้องน้ำนีหยอดพันคงก็รวมร่วมตงห้องน้ำได้ตีมาพันหนึ่งมันราพ่อยสั่งใหม่เยี่มตัดผ้ามาเบิ่งให้ก่องพี่น้องเอ้ยมาได้มาหอดขันได้เลยแถวบ้านหนึ่งละ แน่นบ่เงาวับเลยดูดีกว่าเก่าเ้าใส่ก้อนมันจะทนหรือบ่พี่น้องเอ้ยใส่ลูกบิดใส่ลูกบิดแบบนี้เนาะแต่มันจะเป็นอะไรพเจ้ารันบ่ทนเอาหักมักใจมักเนาะเสร็จได้แหละอะไรแลี้ยงวะ ทีใส่แบรนนั้นถัดมันแพงพุสูราคาบ่อยชุดหนึ่งช่องนหาะพี่น้องเ้าจ้างเขานี่กับบ้านเท่าไดรก็เจ็ดสิบพันถาจ้างเขาบ้านประตูนี่กับบ้านละเจ็ดสิบพันกี่พี่น้องคูหนึ่งกับแสนไปตกเป็นเงินกินเงินบาทเท่าไหร่บอกในรถบอกพี่น้องหนึ่งกับแสนหาสิบส เนสี่ส <c ười> um. ิบอเป็นธนบานก็หาร้อยหารอยสิบเนาะหาร้อยสิบบาทเนาะแมน่นบไอกบนคเนาอมเยันต่ละเมื่อหนะมันปั๊บปั๊บลงห่ันบอก้งทีเอาไหรตามประทันเงินมันขึ้นขนลงลงเนาะช่วงนปรเทงเศรษฐกิจบอยดีปันไหย น้องยกเฮาก็แย่นําอีกบังคืนเฮาก็ยังบ่ได้ถูเขาจาอนุาตแหนเมื่อวานยังเตือนขนาดเลยพี่น้องเอ้ยพอแห้งจักสิถูจักเลาะเป็นยังสิเซาจักเสายังมาถูเป็นยังสิสะอาดเห็นแล้วก็ยังคึดง้อถ้าบ่ปอกนาะอนละบันเนบก็ประมาณ เจ็ดบาทหรือหกบาทนีะพี่น้อยิประมาณน่พันหาร้อยกรีบเด้พี่น้อยมอพันหาร้อยบาทได้พันหารบาทันเชื่เงินทางใดมาจ่ายเนาะจะเงินมาทางใดเนาะตายร่นแหละกกก้ท่าก็เงินบาทแปดรอยเนาะแปดแปดบาทเนาะเห็นบล่กบาทเบาทนี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้องเพิบาทอ่าของพี่น้อยเนี่อันนี้นะ คู่หนึ่งพี่น้องเอ้ยมันเป็นคู่คู่แล้วเก่าปันหาสื่อจำลองเฮากับแพงอยู่แปลว่าแต่ถือว่าแพงอยู่แต่ถ้าูเมืองไทว่ะแพงกว่านี้เด้อเค่ะว่าด้อยแม่จะบอกอ่าแตเมืองไทย่าแพงกว่านี้ก็เดียวว่าสื้อกว่านี้แพงกว่านี้บอแพงกว่าบ้านเฮากว่าบ้านแล้วจะยึดไหมอ่าบ้านเฮายัง อุดมสมบูรณ <c oughs> ์เด so <c oughs> <c oughs> ียวกว่าง่ายๆก็น้ำบ่นอุดปันใดยังพอหาได้อยู่บ้านเท่าในเก้าปัญหาในคู่นึงถ้าพี่น้องทางไทยสิคู่ทอะไรตีราคาอะไรบ้างแค่สองหมื่นเฮ้ยบ่ฮอดดอกใจสว่งยี่สิบหมื่นกว่าบาทอย่างหมื่นหมื่นกว่าบาทได้แล้วสองหมื่นมันก็เบือแล้วขอบุญขอบคุณที่เขามาเบิ่งมาชมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้พอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสบายดี